สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยยุทธ สิทธนานันท์นะครับเอ่อเป็นอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมประจำโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นหมอเบาหวานนะครับ
อาจารย์คะเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเป็นเบาหวาน
เอ่อแน่นอนครับอ่าเบาหวานเนี่ยไม่มีอาการอาการแสดงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะรู้ได้เราก็ต้องเริ่มจากการอ่าคัดกรองเบาหวานคือมาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วน้ำตาลเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัม per เดซิลิตรขึ้นไปนะครับสองครั้งเราก็จะเป็นเบาหวาน หรือถ้าจนกระทั่งมีอาการแล้ว อย่างเช่นมีอาการอาการแสดงของเบาหวานนะอย่างเช่นอ่าหิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย น้ำหนักลด อันนี้ก็แสดงว่าต้องบ่งชี้แล้วครับว่าสงสัยว่าจะเป็นเบาหวานควรมาตรวจที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะโรคเบาหวานเป็นแล้วมีโอกาสหายหรือไม่คะ
ถ้าสมัยก่อนเราก็จะบอกว่าเบาหวานไม่มีโอกาสหายใช่ไหมครับแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเขาพบว่าเบาหวานเนี่ยสามารถเขาเรียกเบาหวานสงบมากกว่าเบาหวานหายนะครับก็คือเอ่อสำหรับคนไข้เบาหวานบางประเภทเช่นคนไข้เบาหวานที่น้ำหนักตัวเยอะถ้าน้ำหนักตัวลดลงได้เกินสิบห้ากิโลกรัมหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักปัจจุบันมีโอกาสหยุดยาได้ครับเขาเรียกเบาหวานสงบได้ครับแต่ว่าหายขาดเลยนั้นอาจจะยังไม่มีนะครับเราอาจจะยังต้องติดตามคนไข้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ค่ะในกรณีที่พ่อแม่ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานทำไมลูกถึงเป็นโรคเบาหวานได้คะอาจารย์
อ๋อคิดว่าเบาหวานเกิดจากสองกรรมนะครับพูดง่ายๆก็คืออันแรกคือกรรมพันธุ์ถูกไหมครับถ้าเรามีพ่อแม่เป็นเบาหวานเราก็จะเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานในอนาคตมากกว่าคนทั่วๆไปอีกอันนึงคือกรรมที่เราทำครับอย่างเช่นเรากินหวานเยอะน้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะเกิดเบาหวานได้เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่ถึงแม้พ่อแม่ไม่เป็นเบาหวานแต่น้ำหนักตัวเพิ่มมากเกินไปเนี่ยก็มีโอกาสเกิดเบาหวานในอนาคตมากกว่าคนทั่วไปครับ
หากเกิดโรคแทรกซ้อนเรื้อรังนะคะอาจจะสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่คะในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ
แน่นอนครับเอ่อตั้งแต่รักษาเบาหวานมาคนไข้เบาหวานไม่เคยตายจากเบาหวานนะครับแต่จะตายจากโรคแทรกซ้อนของเบาหวานนะครับในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวานลงไตเบาหวานขึ้นตาหรือหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับล้วนเกิดจากเบาหวานถามว่ามันรักษาได้ไหมเอ่อในปัจจุบันอย่างเช่นเบาหวานลงไตเนี่ยเรามียาเบาหวานรุ่นใหม่ๆนะครับที่สามารถช่วยชะลอหรือลดความเสื่อมของไตได้นะครับร่วมกับถ้าคนไข้คุมน้ำตาลได้ดีขึ้นเนี่ยแน่นอนมันอาจจะไม่ได้หายนะครับแต่ว่ามันจะยืดระยะเวลาออกไปนะครับจะทำให้ไม่เกิดเข้าสู่ภาวะไตระยะสุดท้ายได้นะครับ
อันนี้หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะคะบอกว่าคนที่ชอบรับประทานของหวานทำให้มีโอกาสเป็นเบาหวานมากกว่าคนปกติหรือเปล่าคะอาจารย์
อ๋อหมอคิดว่าอันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับถ้าเรารับประทานอาหารหวานมากเกินไปเนี่ยก็คือพลังงานมากเกินไปน้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้นครับเวลาน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเอ่ออินซูลินมันจะออกฤทธิ์ไม่ดีครับทำให้ตับอ่อนเราทำงานหนักก็จะเกิดเบาหวานมากกว่าคนที่เอ่อรับประทานเบาหวานอาหารหวานน้อยกว่านะครับ
ค่ะแล้วอ่าอีกข้อหนึ่งนะคะเคล็ดลับในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สม่ำเสมอสามารถทำได้อย่างไรคะ
คงประกอบด้วย สาม อ เนาะ หนึ่ง เรื่องของอาหารนะครับ ก็ลดข้าวแป้งน้ำตาลครับ ถ้าเราลดข้าวแป้งน้ำตาลได้เลือกข้าวแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ อย่างเช่นเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือผลไม้ที่ไม่หวาน อย่างเช่นกินเป็นฝรั่งแอปเปิลแก้วมังกร แทนที่จะเลือกเป็นทุเรียน ลิ้นจี่ ลำไย องุ่น อันนี้ก็เริ่มจากอาหารก่อน ถ้าเราคุมอาหารได้ดี ก็โอกาสเกิดคุมเบาหวานก็จะดีขึ้นนะครับ อที่สองคือออกกำลังกายครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายก็จะเอาน้ำตาลไปใช้ได้ดีขึ้นนะครับ ระดับน้ำตาลก็จะคงที่มากกว่านะครับ สุดท้ายอันที่สามคืออารมณ์ครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าเรามีอารมณ์ที่ขุ่นมัวนะครับ เครียดมาก ระดับน้ำตาลเราก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าเราอารมณ์ปกติดี ไม่มีความเครียดนะครับ ระดับน้ำตาลเราก็จะคุมได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะข้อสุดท้ายนะคะอยากให้อาจารย์ฝากถึงคนที่อ่าเป็นโรคเบาหวานหรือคนที่กำลังไม่อาจจะยังไม่รู้ตัวตอนนี้ว่าเป็นหรือไม่ให้มีการปฏิบัติตัวอย่างไร
อ๋อ ก็คนที่ยังไม่เป็นเบาหวานนะครับ จริงๆแล้วเบาหวานควรคัดกรองในทุกๆคนนะครับ แม้จะไม่มีอาการก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอายุเกิน สามสิบห้า ปี อย่างแรกอยากแนะนำให้มาตรวจตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ถ้าเรารู้ตั้งแต่ต้นเนี่ยเบาหวานรักษาดีแต่ต้น โอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนก็จะน้อยลงนะครับ ในสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเพิ่งเป็นเบาหวานมาไม่นานแล้วน้ำหนักตัวเยอะ ถ้าพยายามลดน้ำหนักตัวลงมาได้ จะเกิดภาวะเบาหวานสงบได้ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ตัวว่าเป็นเบาหวานให้รีบมาโรงพยาบาล แล้วก็ปรับพฤติกรรมต่างๆนะครับ เพื่อให้น้ำหนักตัวลดลงนะครับ ในสุดท้ายคนที่เป็นเบาหวานมานานแล้ว แล้วมีภาวะแทรกซ้อนแล้วก็อยากให้ร่วมมือกับแพทย์บุคลากรทางการแพทย์นะครับ อย่าหยุดยาด้วยตัวเองนะครับ กินยาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนี้เรามียาเบาหวานหลายๆตัวเลยครับ ที่ลดโอกาสเกิดไตวายได้ ลดโอกาสเกิดโรคหัวใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าร่วมมือกันทั้งแพทย์พยาบาลเภสัชกร นักกำหนดอาหารและคนไข้ร่วมมือกันนะครับ ก็จะลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะครับ